อันนี้อยู่หน้าตลาดท่าสายค่ะ มีร้านหมูปิ้งนะคะ ขายดีมากเลย
เอาเข้าก่อน เอาบุกเอา หายกัน มีตังค์สำคัญมีตังค์แรกเอาไหนมาแลกขึ้นน่ะ ไว้ถอน
ไม่ใหญ่มากเลยเนาะ
ไม่ใหญ่แต่เหรอ
โอ้
ใหญ่
ห้าบาท
อืม มือมันไปอ่ะมันมีอะลูก มีแต่ยาเองไว้ถอนเลยนะ ไปห้าตัวสองใบบอก อีกก็ไม่พอมีแต่ยานี่ บุหรี่บุหรี่สี่สิบหกสิบมีปันละ มันจะให้กาแฟเขา ไปหน่อยแล้วนะวางเอง มี
ไก่ย่างนี่ไม่ตะไดก็
สิบบาท
สิบบาทเนาะ
สิบบาทห้าบาท
อันนี้หมูนมสดนะคะ ไม้ละห้าบาท มีหมูปิ้งนะคะ ไม้ละห้าบาท ไส้อั่วนี่ ยี่สิบค่ะ
อืมไส้อั่ว
ข้าวเหนียวมี
เอาเจ๊ต้อย โฆษณาให้การหมูปิ้งไงเขาเรียกหยำจ่าที่เขาซัก
เดี๋ยวดูแม่ค้านะคะ แม่ค้าชื่ออะไรคะ
แม่ค้าชื่อป้าเล็กนะ
ป้าเล็กนะคะ ตลาดท่าสายค่ะ
ตลาดท่าสายมีเจ้าเดียวนี่แหละ อยู่สายนี้
ห้าบาทนะคะ ดูไม้ใหญ่มาก ขายกี่ปีแล้วคะป้าเล็ก
โอ้ยสิบปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วเนาะ
ขนาดขายมือละมือก็ถึงไปอะ
ลูกค้าอยู่ได้ค่ะ แม่ค้าอยู่ได้ค่ะ
นะ บึดให้หลุยพามานะไม่เล็ก ใจยานี่นะมันไม่ไล่นี่นะว่ามันจะทิ้งเขาว่าไงเนี่ย มันใส่มาละเลยหลุยพาใส่พาอะไรมา สองห้าสิบไม่อ่ะ โอ้ยนอกนั้นอร่อยนะ
นี่นะคะ บรรยากาศรวมๆตลาดเช้าท่าสาย มาจากในเมืองนะคะ วิ่งเส้นเชียงรายเทิงค่ะ อยู่ติดกับโลตัสโกเฟสนะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านที่ขายดีมากค่ะ ป้าเล็กหมูปิ้งนะคะ ตลาดท่าสาย